With little to say. I get lost when you're in my way. Stand by.
โอเคนะครับผมขอขอกราบสวัสดีทุกคนครับผมเอกกุ้ง วันนี้ผมอยู่กับ Minecraft map Jump Fight Episode สี่นะครับ ไม่รู้ทำไม เจอ Episode สี่ ก็แหลกใช้ได้นะเนี่ย เจอ Episode สี่ เงียบเงียบ What ไม่เข้าใจ Your book your book book ไหนวะนี่ไง book รู้สึกชื่อคุ้นๆนะเนี่ย นี่มันพี่แท็กนี่หว่า แท็กเกอร์ซ่าซ่าโอเค What โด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 ก็แบบกระโดด อ่า ไม่รู้ทำไมไหมครับ ไม่ได้ไม่มีเสียง อ๋อนี่แมปสองแล้วเหรอ เงียบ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 สิบเอ็ดเมตร นี่เปลี่ยนคน โหสิบหน้า Stage หนึ่ง you have to กระโดด jump into and the and a stage สอง stage สองอะทับ T I M E how set night ฟี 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 มีเพชรสิบเอ็ดเมตรเขียน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม กลัวอยู่นะเนี่ย เดี๋ยว ของตกไหมวะ ไม่เอาดีกว่า เอาบล็อกเหล็ก ฮามาเลมาตฟราเออตก เราจะเก็บเพชรไว้ แล้วก็เขียน เป็ดเม็ด เออของหายหมด ไม่เป็นไร เราไม่เราไม่ไม่เป็นไรอ่ะ เออ เออ สิบเอ็ดเมตรชุบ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  เฮ้ยชุบ เฮ้ย โอเค ทุบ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  เฮ้ย นี่วิธีปลาอึบอึบอึบ อึบอึบ นี่อะไร stage สามสิบเอ็ดเมตรเก็บ stage สอง Then you have to run on the ladder step by step ยี่สิบสองเมตร นี่ อ๋อปึ๊บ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 เออ
No.
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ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  เออ
ไปมาจับเลยไม่เป็นเนี้ย
ไปชุบไปชุบไปชุบ
มาจับ ไม่ไปไม่จับมันกลัวน่ะนุ่ม เนี่ย
แออีกแล้วอุ้ย ดูเปียดหน่อยห้าสิบเอ็ด เย่โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันรู้สึกคุ้นมาก เดี๋ยวนั่น เฮ้ยคุ้นคุ้น อือหือ จะจะ แท่งไม้หันษา stage สี่น่าจะสิบเอ็ดเหมือนกัน stage ห้าแล้ว stage สี่ เอออืม ดูนะครับวิธีการโกง อาชึบปุ๊บ งออาชึบปุ๊บ งอแต่เราไม่โกง เด ชืบปะจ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 ืบ ปะจืบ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  no เออเกิดล่างด้วยนะ ไม่น่าเลย ปับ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  ตื้อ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  spawn point point game mode ศูนย์ โอ้แหลกแหลกจึ๊บปึ๊บปึ๊บ ละกอนอือ ไปชุบไปชุบ ไปชุบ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  ปึ๊บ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 
โอ้ยยอมจริง
ไม่มีด้วยนะไม่มีเพชร อย่าบอกนะเดี๋ยว โหมีสิบ stage นอน ถ้าขี้เกียจนอนก็ spawn point ว้าอินร็อก เออขวา เฮ้ยซ้ายไม่ดีต้องไปขวา ขวาร้ายครับขวาร้าย แต่ตอนนี้ขวาดีละ อืม โอ้แหลกทำไมแหลกแวะ ปึ๊บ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 เฮ้ยเกือบตก โอเค stage หก เออเราผ่านมา ด่านสองสาม สี่ ห้า หก เดี๋ยว สี่ ห้า หกห้าห้าสิบห้าเมตร เดี๋ยวจริงเลย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ต้องสี่สี่ แล้วเป็นห้าสิบแปดเมตร ไม่ใช่ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า เทียนที่ร่อนอือหืออันแรกยังไม่ผ่านเลย ฮัน อืม อือดัก spawn point อ่า เราต้องทำอะไรสนุกสนุกก่อน แบบแบบแบบ งอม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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮึบปึ๊บ เฮ้ยจุ๊บปึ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 ๊บโอเค อึ๊บ ไม่โดนไม่โดน อะไรกันมาจะโช เรียบร้อย คนไฟลุก คนไฟลุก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  โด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 สิบเอ็ดสิบสอง เอ่อห้าเก้า ห้าเก้าใช่ไหมนี่บวกไปสิบสาม เอ่อ มันต้องได้เจ็ด เอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็ spawn point Translate โอ้ยง่ายมากดูดูดู ชุบปุ๊บแล้วก็ฮึบ ฮึบฮึบ อืมแค่นี้ ไปทางนี้แม่ก็ไปทางนี้สิ อาลิกาบะตโต โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพชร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  โคนทอง โหเนี่ยจงออกมาจึง เจอของเพียบเลยนี่แน่ นี่แน่ แร่แร่แร่เอ้ยตกเพชร อานิเกปติโท เออไม่มีของดีแล้วเอาไปเพชรไปแจก เอ็น พี ซี อาลาคิมาติโต ขอบคุณที่รับชมนะครับเย้ เฮ้
Girl I knew. Walk into a smoke-filled room, a little black dress and mama's shoes. Isn't it a bit too soon? Or could you be Yeah, girl, I
Bring back the summer.